สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 495 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้า เก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ นี่นะ ด้านหลังมี2เหรียญนะคะ คุณลูกค้ามีเหรียญร9กับ ยันนะคะ คู่นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ300 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้านี่ สวยๆนะคะ ด้านหลังไม่เหมือนกันนะ มียันกับรอ9นะคะ2เหรียญนี้300 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นหลวงพ่อแช่ม วัดฉลอง2497นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะ หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงวัดปากน้ำนะคะ สมุทรสงครามนะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท แล้วหลังจะเป็นภาพปิดตานะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเหรียญชินราชอาจารย์กูล2469นะคะเหรียญนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท เหรียญชินราชอาจารย์กุลนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญจากหนุมานหลวงพ่อกุลวัดพระนอนเพชรบุรีนะคะห่วงเชื่อมนะคะอันนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ300บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท อีกด้านหนึ่งเป็น ไม่เหมือนกันนะคะ <laughs> 300บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระหลวงพ่อเพชรนะคะพิจิตรหล่อโบราณนะองค์นี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็น ผ้าเนื้อแร่ปรอทไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระซุ้มนครโกษาเนื้อสำริดนะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทพระซุ้มนครโกษาเนื้อสำริดนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นรูปหล่อหลวมห่อเงินนะคะรูปหล่อหลวมห่อเงินนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทสวยๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จหักลวดนะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทพระสมเด็จถักลวดนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12เป็นพระสมเด็จ7ชั้นโลกุนะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระกุวัดเฉลิม วัดเฉลิมพระเกียรติพิมพ์พระคงคุณตาบอกว่าพิมพ์พระคงนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะพระกุวัดเฉลิม พระเกียรตินะคะพิมพ์พระคงนะคะ300 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ อุ้ย ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ14นี้เป็นพระซุ้มกอจิ๋วนะคะพระซุ้มกอจิ๋วนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะพระซุ้มกอจิ๋วนะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นผ้าซุ้มกอสีดำนะคะคุณลูกค้าองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ400 บาทนะคะองค์นี้ รายการที่16นะคะ16นี้เป็นเครื่องรางลูกอมแร่บางไผ่นะคะลูกอมแร่บางไผ่นี่หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า ลูกแร่บางไผ่นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ 17นี้จะเป็นเครื่องรางโคด สสี สสีนะคะเครื่องรางโคดสสีนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า เป็นเครื่องรางโคดสีนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นปลักขิกนะคะปลักขิก เขาควายเผือกนะหลวงพ่อสุขเพชรบุรีนะคะอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะมันเป็นปลักขิกนะคะเขาควายเผือกนะคะ หลวงพ่อโสเพชรบุรีนะคะ300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระเปิมกุ ลำพูนนะคะพระเปิมกุลำพูนนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะวันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้เป็นพระบูชาสังกัจจาเชียงแสนนะคะ อันนี้กว้าง 2.6 นิ้วเข่า2 นิ้วสูง4 นิ้วนะคะคุณลูกค้าอันนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทสวยมากๆเลยนะ เป็นพระบูชาสังกัจจาเชียงแสนนะคะคุณลูกค้า500 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะสวยจริงๆนะคะ สวยมากๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 497 นี้ เอ้ย 95 นี้นะคะ น้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะ ถ้าใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ